สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่องของ ติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ แม่ติ๋มมาหอดหลังเบี้ยแล้วพี่น้อง จักโมงแล้วพวกลูก จักโมง
สิบห้า
ไปกับพวกลูกพี่น้องนี่นั่ง อันเขียวเหงาเหงาอยู่ <laughs> นั่งเขียวเหงาเหงาอาบน้ำไป โอ้
อาบแล้ว
อาบจะเที่ยมื้อนี้เพิ่นไปห้อง
อาบสองเที่ยจ้า
อืมพวกลูกไปห้องนำแม่ติ๋มพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน
มาหอนค่ะปกติน้ำอยู่เทิงรถ
อะใส่น้ำใส่น้ำบ่
บ่น้ำบ่มี
อ๋อ โอเค ซื้อน้ำแข็งใส่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนโดนแล้วบ่
แล้วหอด เพิ่งถึง เอาพัดลมมาให้แหน่เด้อ อันนี้ยายซ้ำเจ้าอยู่จั่งใดมื้อนี้
อยู่นี่เนี่ยนี่เราก็อยู่ซุ่มของไอ้ทิศหันมื้อเช้าเดี๋ยวก็มาอยู่นี่ลบไปลบมามื้อนี้ฮ้อนคักแน่มื้อเนี่ย
มนหน้ามนหลังอยู่นี่ติ นี่นางเอกแก้มของเฮามนน้ำคาแค่แกหัวมุน
นางเอกปีนหัวก็มาแล้วครับพี่น้องครับ
<laughs> โอ้
กำลังทยอยเขาหลังจากนอนโรงแรมเลยดีนะ
เออ บ่บ่ได้ไปโรงแรม
ออกจากโรงแรม ไปไสซั่น
ไปห้อง
ไปห้องอ๋อไปห้องไปบ้าน
ไปบ้านไปห้อง อืม
ให้เราผู้มีบ้านอยู่กรุงเทพ
อืม บ้านเช่าหั่นล่ะ
พอพอยังหลังจากออกจากโรงแรมมากกันมานี่แหละครับพี่น้องครับโอ้ยฮ้อนหลาย
ติติมีคู่นอนบ่ล่ะ
ฮะ
มีคู่นอนบ่
บ่แล้ว
<laughs>
นั่นในโรงแรมนี่แหม
ถามไปถามไป
ติเอาเอาว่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 า
เป็นแล้วจะบ่มีครูนอน
เอาบ่
อยู่หันแต่หันเบิดมือเลย
เออ
ไอ้บอกคืออยู่บ่
แล้วก็เป็นคนจั่งซี้
โรงแรมนี่แหม
อ้ายที่เจ้าเป็นคนจั่งซี้แต่โดนแล้วใด
อยู่หลังนี่แหม นี่หลังรถบัสนี่แหม
อ๋อ
เป็นจะบ่มี
แสนสีอบเอาโรงแรมจะได้บ่มีแอร์
บ่
แม่น บ่มีแอร์เลย
บ่แม่น บ่แม่นกัน
ไอ้เจ็มบ่ต้องฟังแล้วหรอกพอจิตอ่ะแล้วบ่เหงา
ฮะ แม่นบ่
เว้ยไม่ลำใจนอนเราเบิดมือ
เอ
คนหน้าตาหล่อก็เป็นจังซั่นล่ะ
อ ป๊าดคนหน้าตาหล่อคือเป็นจั่งซี้วะอ้าย อืมพี่น้อง
เพิ่งออกมาแม่นบ่นี่
หึ
เพิ่งออกมาจาก
เพิ่งมา มาแต่เบ้นพู้น
บ่คือจังผู้มีครูได้กินข้าวก็มีครูเห็นบ่นี่
เอ้ยลูกเต้ามากินข้าวนั่ง
อ่ะลูกเต้าเด้
อืม หิวข้าวหิวน้ำ
ในว่าใจพวงมิได้อาทิตย์
ได้หยังกินอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าปลาสุขุมมาม่าเนี่ย
อ่อมอ่อมอ่อมเครื่องใน
เอาข้างในเดี๋ยวเอาแซ่บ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 
อืมอร่อยมาก
น้ำใหญ่
กินแน่
ผู้ใดคือแซ่บแบบว่า
ใหญ่ ไปใส่เอิ้นกินดูหลายใส่สุดก็สิบ่ได้
ฮะ
มื้อคืนเกียบใจขาดหันใจยากๆอยู่
คันคนคันคนว่าเฮ็ดแนวกินแซ่บหั้นมักญ้องแท้เดะติ๋มกุสุมาเอ้
อืม เอ้ย
ย
บ่ได้มักย่องแต่ใด
มักญ้องคน เกิดวันอังคารต้องมักญ้องตั่ว
นี่
แต่ว่าคนเกิดวันจันทร์นี่มั่นใจพู้นนอนเฮ็ดจู้ปูบอยู่พู้นเขียวเหย้าๆอยู่พู้น
เออ
ว่าแม่นงูเหลือมกินหมา
อันนี้เกิดวันจันทร์อันนี้เกิดวันหยังนี่ วันหยังนี่
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์เอาวันเสาร์ก็นอนคือกันนี่ โอ้ยบ่ได้เรียกวันเนาะคน
ดีค่ะ บาปนั่น
อะไรก็นอนนี่ก็ระดับ
แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งแต่ละมุมละแจผู้ใดเฮ็ดหยังแหน่โอ้ยแดดพี่น้องแดดบักคักแดดโพดแดดโพนี่ก็ยายจื้นนี่เลาบ่ทุกข์บ่โศกหยังหรอกพี่น้องเอ้ยคือสิอยู่นี่หมดมื้อหมดเว็นเลยเนาะ
อยู่นี่แหละอากาศดีดีเห็นวะ
พู้นน่ะเบิ่งโอ้ยอุปกรณ์การแสดงเลาแต่โดนเลาก็แปลงตัวเป็นยายอืมเป็นยายจื้นมึงศีลบ่ดูพี่น้องมันก็เย็นอยู่เดะล่ะยายจื้น
เย็นรู้ลมมันผ่านมาทางใต้มา
เออว่าได้หม้องดีเดะมื้อคืนเลาก็อยู่นี่
ย่าอยู่สองสองย่าอยู่สองหมอง
บ่
ตะกี้อยู่พุ่นแดดไล่ก็เลยย้ายมาพี่เพิ่นบอกว่ารถเขามาใน
เออแขวนอยู่ใต้นี่ล่ะว่าตินี่ล่ะพี่น้องชีวิตหมอลำเป็นจั่งซี้ล่ะคันใจบ่มักก็มาบ่ได้อืมอยู่ได้ญ้อนใจรักใจมักลำบากปานใดก็มาเพราะว่ามักเด้พี่น้องมันเข้าในเส้นเลือดใหญ่เลยเดะยายแหลมลูกยายแหลมพระเอกต้นพระเอกต้นกับหลานชายเอาหลานชายมานำติล่ะ
เอาดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาหลานชายมานำโอ้ย
โอ้ยอย่าว่าหลานต่อลูกนี่ละ
เด้
เชิญเชิญเชิญ
หนูบ่ดวง
ผมมีดวงทางนั้นมาแม่
บ่มีดวงบ่มีดวงคันว่าหลานนี่ก็บ่เชื่อเนาะพี่น้อง
สวัสดียังสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมีโชคนะคะลูกชายเพิ่น
เอาก็มาฮอดแม่
บ่ไปพักไส
ครับ พักอยู่หม่องงานมื้อคืนพุ่นละ
อ๋อ
เอาก็มา
มันก็บ่ไกลมันก็สามสิบกว่าโลนึงของท่าน
อ้าวแม่ติ๋มสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหัวตะมานี่หัวตะจับกล้องนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจุกระ
โอ้ยมีแต่คนอยากให้แม่สัมภาษณ์แม็กกี้อันก็บ่าวสร้าง
บาวพี่จะเป็นผู้บาวเบิร์ดเลยครับผม
บ่าว
ครับผมบาวโสด
อันนี้จำแต่หน้าบ่รู้จักชื่อ
โบซอกลาว
ฮะ
โบ
บ่
โบซอกลาวคู่แข่งกับโบวัชระ
อ๋อ
ครับผมวันไหนวันไหนโบ
อัน
โบวัชระร้องเพลงคู่ปันปันไม่ได้นี่
แม่ว่าเลาคือหลานชายแม่แหมคือแรงลูกคือลูกพี่ชายแม่นั่น
ฮะ อ๋อลูกไส้แม่ คือกันวะ
ลูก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 พี่ชาย
ลูกพี่ชาย เอาผมไปเป็นลูกพี่ชาย
โอ้ซอกเก่า
ใช่แล้ว
อันเห็นเพิ่นนี่ล่ะหัวใจหักคือหลานชายเจ้าของ
อ๋อ
คือเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิอั่นให้มันส่งรูปมาให้เบิ่งคือคือคือแรง แม็ก
จ้าโอ้ย
อันนี้อันอันนี้แม่น
กี้
ตกใจ
โบป่ะนี่อันนี้แม่นโบป่ะนี่
อ๋อโมเมนโบ
อันนี้ยังสัตว์
อันนี้โค
เออเออเออแม็กกี้อยู่จังใดมื้อนี่
โอ้กันนอนน้ำมูนี่แหละครับ
เช็คเช็คเช็ค
บ่
เช็คเช็คเช็ค
ได้กินข้าวกินน้ำไป
กา
เอาเหรอ
บ่ค่อยกินปานใดนะครับมันกินบ่ค่อยได้ไหม
บ่เมื่อยบ่ลูก
มันต่างกินต่างหม่องแล้วมันเมื่อยเฮ็ดให้เราเมื่อยตลอดเลยนะครับ
ได้ยินแต่เสียงรถติ
อยู่นำกันอ่าการเป็นอยู่นี่ล่ะมันก็เลยเมื่อยแหน่จักหน่อย
นี่ล่ะพี่น้อง
เฮ้ยเสียงดังถึงนี่เลยอ่ะ
อยู่ได้ญ้อนใจฮักก็ยังว่ากัน
แม่นครับ
บ่มักบ่ฮักในอาชีพหมอลำหรือว่าเป็นศิลปิน
คันบ่มักก็มันสิเฮ็ดได้เนาะแนว
ทำไม่ได้จริงๆนะคะ
ยากอยู่เดะสิมาเฮ็ดจั่งซี้
เอานี้ดีกว่าไหม
สุดยอดบ่ได้เว้ากันหลายมื้อแล้วเนาะบักโดนแล้วเนาะบ่แม่นติเนาะ
ครับ บ่แม่นหยังเดะอยู่ได้ญ้อนเงิน
ไปดู
<laughs> อยู่ได้ ผู้ใดก็สิบ่จุดมุ่งหมายเดียวกันนะบ่
ความจริงนะคะ อยู่ได้ญ้อนเงินค่ะ
โอเคแม่กี้ใช้เงินบ่เป็นดอก
ปัดโธ่ใส่หลายคนตาดีพุ่นเด้อสิบอกให้ แต่มานี่มาแมวล่านี่ได้จ้างเขามาเด้อสิมาได้นี่
แม่นบ่
จ้า
โอ้
จ้างคนพามาเด้นี่
แม่นบ่
ครับได้ใช้หลายแล้วเนาะใครอยู่ดอกซักผ้ามีเครื่องซักเองอยู่
โอ
บ่ได้จ้างเขา
้ ดีแท้คือมีคนซักผ้าให้
โอ้ยคนซักจั่งใดซักเอาเองนี่แหล้ว
เอาบ่นึกว่ามีคนซักให้
เอาลงเคียงโลด
มีคนซักให้แล้วก็บอกโลด
บ่มีบ่มีบ่มี
แม่นบ่เจ้ามีคนซักให้ก็บอก
บ่มี ไม่มี
เอาละแม่ติ๋มเมื่อวานเมื่อวานก่อนแม่ติ๋มไปไสมา
เออจังว่าแม่ติ๋มไปไสมา
แม่ไปธุระแล้วก็เพราะว่าอยู่กรุงเทพมันมันไปมันไร่เดียวแม่ก็เลยว่าเออคิดว่าสิบ่ได้เป็นไร่ใหญ่อะนะบัดใดแท้ลำแจ้งก็รู้สึกบ่ดีอยู่รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกผิดอยู่
รู้สึกไม่ค่อยดีจังว่าเอ้านึกว่ามันแม่ติ๋มลงแล้วบ่ซั้นดอกว่าเอาลำสอดแจ้งไหมเอาเขา
เอ้ย
เขาลำสอดแจ้ง
ที่แรกที่แรกพากันโซกันว่าแม่ติ๋มลงแล้วแม่นบ่บ่ล่ะ
บอกก็คิดว่ามันมันบ่ได้ยินเสียงเนาะเดี๋ยวสิว่าจั่งใด
ถ้า YouTube มีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า เจ้าโดนห่านอีกแล้วติจังซี้โอ้ซะเสียหายเลย
ธรรมดาแล้วแม่เอฟ
โอเคนะคะ
ซีเขาบ่เห็นไผเขาก็ถามหาคือว่าล่ะ
คันบ่เห็นผู้หนึ่งก็ต้องถามหาตัว
โอ้ยแต่ผมบ่มาเขาก็แฮ่งว่าผมดังแล้วพุ่นตั่ว
ทุก เออๆๆๆๆ
ดังแล้วตั่วเปิดแรงๆมันก็ดังตั่วล่ะ
พ่อสามรอบแล้วไหมรอบสนาม
บ่ทันได้ไปไสอยู่อ้าวนี่สัมภาษณ์บ่าวแม็กกี้บ่าวช้างแล้วก็
จ้า
ครับขอบคุณครับโอ้ครับโอ้
บ่าวโบ้
เบ้
สอง
โบซอกกาว
โบบ้านนอก
เออ
เมื่อใดโบโบวัชระบ่ได้ร้องเพลงครูปันปันเดี๋ยวส่งโบเข้ากาวหรือร้องแทน
อย่าอย่าเจ็บท้องกันแล้วกันนะเนาะ
<laughs>
ผลงานเพลงเตยเพลงแรกเจ็ดเลยเจ็ด เหมาเหมาไปได้ครับเบิ้งสิบมือในไลฟ์สดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
เอา
เอาขึ้นเรื่องเถอะ
เบิ้งได้สิบมือ
คือบ่เว้าบ่จาแหน่ทายอิหยังคือบ่เว้าแหน่พากไว้นำตัว
เอา ให้ ให้เพิ่นไล่คลิปแล้ว
เอาเซลกัน
<laughs>
กำลังไล่คลิปกำลังไล่คลิป
เอาพอพอกับเซลขึ้นได้ไหมย่องย่องย่อง
เอา ไล่คลิปเราไปดิ
ย่องย่องย่องพอย่อง
โอ้โอ้ยูทูบย่อง
ย่อง
อันนี้ยูทูบย่องครับพี่น้องครับกำลังกำลังย่องมากกำลังย่องมา
YouTube เงียบ
อันนี้ YouTube เงียบ
YouTube ขา
YouTube ขาอันนี้ YouTube เงียบพี่น้อง
เงียบย่องขา
เอาสำหรับแฟนคลับที่มารับอย่าลืมนะครับเป็นใหม่กำลังใจอ่าที่งานพระเอกนางเอกพอพญาโนเดพญาแม่พญา
ครับ
พระเอกต้นนางเอกกุมารติ๋มกุสุมากุมารอาทิตย์
รับรองบ่เปลี่ยนผัวกันแล้วกันมื้อแลงรักเดียวใจเดียวมื้อแลง่
เพชรบันเพง เย
เออรักเดียวใจเดียวเลย
มาพอกันมาได้มามวนรับเพื่อนน้ำกันครับพี่น้องครับมาหารับเพื่อนเด้อเพื่อค่ายเครียดบัตรก็แพงครับร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทนะครับ
เออ ขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะ อ่า
อาสำหรับที่นี่ไปสนิทก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้วครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ติ๋มนำเด้อขอบคุณค่ะ